ก็จริงๆวันนี้ค่ะเราก็รู้ว่าคือเคยเจอเขามาแล้วครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ ก็ถือว่าเหมือนเขาก็มีแบบว่าสปิริตในการแบบว่าวิ่งไล่ทุกลูกอะไรเงี้ยค่ะบางทีทำให้แบบจังหวะที่หนูคิดว่า มันน่าจะได้แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเผลอมีอะไรเงี้ยค่ะคือก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เขาก็ ถึงแม้แบบ ในเรื่องของการคุมเกมคือก็อาจจะแบบพยายามหาจุดอ่อนของเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายาม cover ให้ดีที่สุดอะค่ะ จุดผิดพลาดเขาก็น่าจะเป็นเรื่องของจังหวะค่ะจังหวะในการเล่นที่แบบ เป็น step มากกว่าเพราะว่าเหมือนเขายังวิ่งแบบว่าขัดขัดบ้างอะค่ะแต่ว่าเหมือนเขา แก้ลูกเราได้ตรงที่ว่าเขามีสปิริตในการที่จะแบบ รับทุกลูกอะค่ะมันก็เลยทำให้แบบอย่างที่บอกอะค่ะ แมตช์ต่อไปจะเจอรุ่นน้องค่ะรุ่นน้องเกาหลีค่ะก็ คิดว่าก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ดาวรุ่งที่น้องเขาแบบว่ากำลังที่อยู่ในฟอร์มที่แบบ ก็ชนะมือ top ๆมาหลายคนค่ะเมย์เองเมย์ก็จะเตรียมตัวให้ดีค่ะในรอบ quarter final ค่ะความพร้อมพิเศษของเมย์เมย์คิดว่าก่อนลงสนามก็คงจะเป็นสภาพจิตใจค่ะถ้าสมมุติในเรื่องของสภาพจิตใจเรา นิ่งพอที่จะแบบไม่เกร็งไม่อะไรอย่างเงี้ยกับรุ่นน้องอย่างเงี้ยค่ะเมย์ว่าก็คิดว่าน่าจะคุมได้ค่ะ ค่ะก็อยากฝากแฟนกีฬา ทาง True Vision นะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นในรอบ quarter final จะเป็นรอบ 8 คนนะคะพวกเราก็จะพยายามเข้ารอบ semi-final ให้ได้ค่ะก็อย่าลืมส่งกำลังใจมาเยอะๆค่ะ